น้องสาวของพวกเธออุลตร้าวูแมนกรีโจมินาโตะอาซาฮิถูกลักพาตัวไปคนลักพาตัวคือปีศาจแห่งความมืดชื่ออุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ที่เรากำลังตามล่าอยู่
ถ้าเรื่องนั้นเป็นความจริงเราก็ต้องรีบไปช่วยแล้ว นี่มันพลังแห่งความมืด พวกแกเป็นใครกันแน่ แอทแทคเกอร์กิงกะเอ็กซ์
แล้วเราจะไปตามหาที่ไหนดีล่ะ
พลังใจไง ถ้ารวบรวมพลังใจตั้งสมาธิ เราต้องสัมผัสคลื่นพลังของอาซาฮิได้แน่
ใช้แรงอึดแบบที่พี่คัตสึถนัดเหรอ
ฮะเมื่อกี้พูดว่าไงนะ
อะเปล่าพูดซะหน่อย
อ๋อ
อ้า
ย่า รีบูตพิกจี เฮ้อ จาก Galaxy Rescue Force Ultraman รีบูตมาแล้ว ฮ่า ย่า ย่า เฮ้ย เฮ้ย ย่า ฮึบ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย จ้า เฮ้อ ย่า เฮ้อ จี ฮึบ อ๋อ กาแล็กเซียมบลาสเตอร์ ไม่ต้องขอบคุณหรอก การปกป้องและช่วยเหลือชีวิตที่อ่อนแอ เป็นหน้าที่ของ Galaxy Rescue Force อยู่แล้วล่ะ หืม ข้อความเรียกตัวจาก อุลตร้าแมนทาโร่เหรอ
เฮ้ย ความแข็งแกร่งมันทัดเทียมกับตัวจริงเลยนี่ ไม่สิ อาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเพราะพลังของความมืด เอ๋อเอ๋อเอ๋ออะไรเนี่ย พลังงานแห่งแสง กำลังถูกดูดเกินไป เอ๋อเอ๋อ
วิกตอเรียนสแลช
เอ๋อ นี่คุณ คุณวิกตอรี่
ขอโทษที่ให้คอยนะ อืม